สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูอีกครั้งนะคะ ในหน่วยหนูน้อยตาวิเศษ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่อง ประโยชน์และโทษของขยะ และการป้องกัน และการลดการทิ้งขยะกันค่ะ มีอะไรบ้าง ตามไปเลยค่ะ ประโยชน์และโทษของขยะ ขยะมีประโยชน์ไหมนะ เราสามารถนำกลับมาใช้หรือรีไซเคิลได้ เช่น นำมาทำปุ๋ย ขยะมีโทษไหมนะ มีกลิ่นเหม็น ทำให้ป่วย ขยะมีทั้งประโยชน์และโทษ ควรทิ้งให้ถูกที่นะคะ การป้องกันและการลดการทิ้งขยะ เป็นภาระที่ทุกๆคนในสังคมต้องช่วยกันดูแล และรณรงค์หาวิธีการปลูกฝังให้เด็กๆ และคนในชุมชนตระหนักถึงปัญหาที่จะเกิดขึ้น การเพิ่มขึ้นของปริมาณขยะล้นเมือง เช่น ลดการใช้ถุงพลาสติก และการทิ้งขยะให้ถูกที่ การคัดแยกขยะ เด็กๆ ก็รู้จักขยะแต่ละชนิดกันไปแล้วนะคะ รวมทั้งประโยชน์และโทษของขยะ คุณครูอยากให้เด็กๆ ทิ้งขยะให้ถูกที่เพื่อให้ชุมชนของเราสะอาดและน่าอยู่กันนะคะ สำหรับคลิปนี้คุณครูขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ